ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะโอ้สวัสดีครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับเอ้าตีเล็กกำลังเข้ามาตรงนี้บริเวณนี้จะทำถนนนะครับ ผม ไว้ปลูกบ้านแล้วก็ไว้ทำถนนนะครับบริเวณนี้ ตีเล็กกำลังเข้ามาเอา สายจวดจัด กำลังเข้ามาโจ้ห้าหลากำลังบรรเลงครับเอา ผมมาเรื่อยๆ ตีเล็กสายจวดจัดกลายเป็นนิ่มนวล กับน้อย ว้าย เราจะได้ไปรีวิว ป่า เจ้ายักษ์ใหญ่วันโวอยู่โน่น บริเวณนี้ครับก็จะถมมาบริเวณนี้ครับถม ถมไปบริเวณนี้ทำ ถนนนะครับทำถนนตรงนี้จะทำถนน ไว้สัญจร ในต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าผู้ช่วยสามารถอันเนี้ยโอ้ย พี่ผู้ช่วยสามารถโอ้ เปลี่ยนทางใหม่สมัยก่อน สัญจรเส้นนั้นกับน้องชายครับตอนนี้เปลี่ยนเส้นทางใหม่เจ้าขึ้นมาถนนให้มันตรงนะครับตรงก็จะได้สัญจรง่ายในอนาคตลูกหลานก็จะ สัญจรสะดวกสบายเอา ถอยเข้ามาเล่บ้าเนี่ย อืม โคโบต้ารุ่น ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดเนาะโอ้ ห้าสิบเจ็ดแรงดีแต่ถ้าได้ เขาบอกรุ่นใหม่ เจ็ดสิบห้า กับหกสิบสองแล้วโอ้เกียร์ท็อกนี่เกียร์สบาย โจห้าลาสบายเลยว่าปวดขา ถอยถอยยาวยาวยาว ตีเล็กครับ ถอยมาเลยถอยมาถอยมา ถอยเข้ามา อีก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  โอ้ย โอ้ย ตีเล็กสายจวดจัดกลายเป็นนิ่มนวลแล้วบัดนี้เอา เหลียจักเขียวก่อนฮะ เหลียจักเขียวก่อนนะนี่ เหลียจักเขียว ผมจะเบิ่งให้ว่ามันพ่อบ่ จักเขียว
มื้อนี้ข้อยสิได้
ยี่สิบหก ยี่สิบหกแล้วมันบ่ ครับครับ ยี่สิบเจ็ดมันจะซ้ำว่าสามสิบแล้วเดี๋ยวจิจ้อ จิจ้อ มันจะเหลืออีกอยู่ประมาณยี่สิบเที่ยวฮอดบ่ฮอดอยู่หน้าเนาะ ฮอดแล้วก็โค้งไปทางนั้น เพราะว่ามันมีอันเก่าสามเที่ยวเออเจ้ากับนาที่ลงโตอยู่ดอกไป ครับครับ นาซี บอกผู้ขับรถไถแล้ว เพราะว่าท่านยิบเจ็ดอันเก้าสามกับสามสิบแล้วนาทีให้มันพอดีเด้อวันดอกท่านกว้างหลายมันที่พ่อพ่อนะ ให้มันพอดี ตัวนี้มันสูงแล้วล่ะ เด้อเอาซีตลอดเล่นเนาะ ครับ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  เด้มันก็ยุบลง เออแมนแมนอันนี้ก็ที่ยกเพื่อกันล่ะโดนไป ไปเข้าไปแรงๆได้ ถอยไป เออไปพ้นอ่ะเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับโอ้ซุปเปอร์ บ้าวบ่อยน้อยสายจวดกันแน่มาฮอด เดี๋ยว ทีเดียวคุณยายนอนถ่าแล้วนั่นแล้วไหลนอนถ่าบ่มือนี้แล้วแท้ละคุณยายเอ้ยเดี๋ยวผู้จัดการผู้จ่ายเงินได้นี่ <laughs> เอาผมให้
เงินอยู่กับผู้ซอย
เออผู้ซอยเตี๋ย
งานแล้วผู้ซอยเป็นผู้จ่ายพะนะ
โอ้ผู้ซอยเป็นผู้ดูแลเตี๋ยโอ้ตรวจงานหลวงตัวนี้ไหมผู้ซอยไหมเออเอา
งานบ่ผ่านผู้ซอยกับบ่จ่ายพะนะเขาว่าเขาสั่งควบไว้
เออโอ้เป็นทนายในมาตรฐานด้วยผู้ซอยนี่แต่ว่านี่ผู้ญาติพี่น้องกันเนาะมาเช็คน้ำกันเอาใกล้แล้วว่าที่ให้แล้วมื้อนี้ละ ผู้ซอยค่าสีเขาได้งานหลาย เขาไม่หลาย มื้อนี้แล้วอยู่ดอก ผมบริเวณนี้ครับ ว่าจะให้เสร็จเอา เสร็จแล้ววันนี้ เสร็จเช็คบินเช็คบิน โอ้ผู้ซอย สามารถเลยว่า เอา ไป